ไทย จึงขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
ครับจำนวนหนึ่งท่าน เชิญทางทางท่านสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดครับ
มอญสีสันสวยงามพร้อมบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม แล้วก็เป็นของ
เป็นประธานพร้อมมอบแนวทางการปฏิบัติงานแก่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ร่วม
อยู่ที่กองป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนครับคือกองที่ยกฐานะขึ้นเป็นกรมป้องกันบรรเทาการ ออกส่วนภูมิภาคก็ไปเป็นนายอำเภอครั้งแรกที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็เป็นผู้ในการอยู่ส่วนกลางอยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วก็ จากบ้านโป่งก็
คงจะไม่ใช่แน่ๆที่ท่านจะยิงออกหนังสือแล้วยิงไปถึงหัวหน้าสำนักอื่นๆไปผอสำนักหรือเขาเห็นประโยชน์นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมอยากจะซักซ้อมไม่ได้ประจานนะท่านวาทิน ก็ท่านวาทินก็สนิทกัน
ที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ ขอแนะนำประวัติบริษัทผู้ว่าราชการจังหวัด และท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านค่ะ ดิฉันจิรนันท์อายุราชการในปัจจุบันนี้ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่ง
นางสาวจิรานันท์จิววัฒนารักษ์นะครับผู้อำนวยการสำนัก
เมืองกาญจนบุรี เทศบาลเมืองกาญจนบุรี มณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด ตำรวจภูธรชน สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกันทำความสะอาด พันเอกบรรเจิดจันทร์ส่งเสริม รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด
ก็คือเคยรับราชการครั้งแรกปีสามสองที่จังหวัดชัยนาทนะสระบุรี อ่าเป็นปฏิรูปที่ดิน เจ้า
บอกมาเลยดีกว่าว่าอยู่กี่เดือน
ครับ ผมตั้งใจจะอยู่เกษียณครับผม
นี่นะครับแล้วก็เอาบัญชีท้องถิ่นขึ้นมานะครับผมก็ได้ต่างให้ต้องการให้งานท่านไปได้ด้วยดีนะครับก็อาจจะยิงตรงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่สายมันก็เลยอาจจะเกิดความ ทำตามเชื่อถือหรือไม่เชื่อถืออะไรอย่างเงี้ย เน้นย้ำปั๊บเนี่ยเขาจะรีบทำนะครับแต่ว่าอยู่ๆอบตนะครับมันก็เลย ทางนั้นเนี่ยจริงๆ